สวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะใน
ควีนทู
Queen Tube วันนี้นะคะตามสัญญาค่ะ วันที่ สาม ตุลาคมแล้วนะคะ ที่หมามีกับน้องควีนเคยบอกไว้ว่าเราจะจับรางวัลผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลพวกนี้ค่ะ จากกิจกรรมเท่าไหร่นะลูกกี่ subscribe นะคะ ห้าหมื่น subscribe
ห้าหมื่น subscribe
<laughs> ค่ะนี่นะคะตามสัญญาแล้วนะคะ เดี๋ยวมามีก็จะแจกรางวัลที่แรกที่คุยกันไว้อะค่ะมามีก็บอกว่าให้น้องไปคอมเมนต์ในใน Facebook Page ของ Queen Tube ด้วยใช่ไหมคะ แต่ว่ามามีอ่านคอมเมนต์จากน้องๆหลายคนมากบอกกันเข้ามาว่า หนูไม่มี Facebook ค่ะ หนูไม่ได้เล่น Facebook ค่ะ ก็เลยเอาเป็นอย่างนี้ละกันนะคะ ก็คือเหมือนเดิมค่ะ เหมือนที่เคยเล่นกิจกรรมที่ผ่านๆมานะคะ เราจะจับรายชื่อผู้โชคดีที่คอมเมนต์เข้ามาใน YouTube นะคะ เพราะว่าน้องที่คอมเมนต์ใน YouTube ก็ยังไปคอมเมนต์ที่ใน Facebook Facebook ด้วย เพราะฉะนั้นก็คือคนคนเดียวกันนะคะ เพื่อเป็นการแฟร์สำหรับน้องคนที่ไม่มี Facebook ด้วย เราก็จะมาจับคอมเมนต์จาก YouTube กันทั้งหมดเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวมามิจะเริ่มจับรางวัลเลย เดี๋ยวมามิจะแจกเอ่อเริ่มจาก ห้ารางวัลก่อนนะคะ ที่เป็นอันนี้ค่ะ บะหมี่เกาหลีนะคะ ที่เผ็ดมากใช่ไหมคะน้องควีน ห้ารางวัลก่อนนะคะ จากรางวัลเล็กไปรางวัลใหญ่ก่อน ห้า ห้าคน โอเค ก็ใช้ที่คอมเมนต์ random picker เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นนะคะก็นี่ค่ะมามี copy link มาแล้วนะคะ แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ จากนั้นโหลดคอมเมนต์ค่ะ คลิกดูทันไหมคะว่ามีชื่อของใครบ้าง โอ้ดูทันไหมดูทันไหมดูไม่ทัน <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องๆ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะมาก ร่วมกิจกรรมกันเยอะมาก แล้วก็แบบมีแฮปปี้มากๆเลยค่ะ ที่ทุกคนให้ความสนใจทุกครั้งเลยเวลามีกิจกรรมแบบนี้
จากนั้นก็กดปุ่มนี้
จากนั้นก็กด random randomly pick winner นะคะ เดี๋ยวให้น้องควีนเขาเป็นคนกดค่ะ น้องควีนกดปุ่มนี้นะคะ หนึ่ง ยังไม่ทันนับ แป๊บ แล้วคนแรกนะคะที่ได้รับรางวัลเป็นบะหมี่เกาหลีนะคะ ก็คือน้องที่ชื่อว่าปณิตาทองคำวงนะคะหมามีขอโทษด้วยนะ ถ้าเกิดว่าหมามีอ่านชื่อน้องผิดนะคะ ถ้าถ้าออกเสียงผิดนะคะ อันนี้จากชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวหมามีขอจดไว้ก่อน ทองคำวง น้องควีนกดให้พี่เขาอีก อ่ะกดไปเรื่อยๆลูก คนที่สองนะคะ กดอะไรอะกดตกสีแดงที่เขียนว่าติดตาม <laughs> กดตก น้องจะหมายถึงกดตรงสีแดงที่เขียนว่าติดตามแล้วใช่ไหมคะ อ๋อ แสดงว่าน้องเขากดติดตามเราแล้ว ขอบคุณมากนะคะ เอ่อ น้องชื่อ เอ่อ user ว่าอมรินทร์ศรีประเสริฐนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวน้องเองหรือว่าชื่อผู้ปกครองนะคะ แต่ว่าตามชื่อนี้เลยค่ะ อมรินทร์ศรีประเสริฐนะคะ ยินดีด้วยค่ะ โอเค คนที่สามน้องควีนกดค่ะ ภูเก็ต ภูเก็ต เอ่อ ภูเก็ต ภูเก็ต น้องบอกว่าทำแล้วค่ะ ขอให้ได้นะคะ และน้องก็ได้จริงๆค่ะ เย้ ดีใจด้วยค่ะ ค่ะ อันนี้ผ่านไปสามคนแล้วนะคะ ที่ได้รางวัลบะหมี่เกาหลีนะคะ อีกสองคนแค่นั้นค่ะ อ่า น้องควีน กดค่ะลูก มันไม่โดนค่ะ ลูกขาคนดี เอ่อ ชื่อปาล์มชาแนลนะคะ น้องบอกว่ากดเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เย้ จากนั้นนะคะ คนสุดท้ายแล้ว น้องควีน โอ้ น้องน่ารักมาก มีแท็กชื่อเพื่อนด้วย น้องชื่อมินโกะ ซี เอช นะคะ ร่วมกิจกรรม ห้าพัน Subscribe แล้วก็แท็กเด็กหญิงพีรยาประชุมวง โอเค ผ่านไปแล้วนะคะ ยินดีด้วยค่ะ สำหรับน้องๆ ห้าคนนะคะ ที่ได้รับรางวัลบะหมี่เกาหลีทั้ง
เกาหลี
ห้าซองนี้นะคะ ห้าคน แล้วก็น้องๆนะคะ ตามรายชื่อ ห้ารายชื่อที่หม่ามีได้ประกาศไปแล้วนะคะ ติดต่อมาด้วยนะคะ ได้ทั้งสองช่องทางเลยนะคะ ใครที่มี YouTube ก็คอมเมนต์ด้านใต้ในวิดีโอนี้นะคะ เพื่อแสดงตัวนะคะว่าเป็นคนที่ได้รับรางวัล ส่วนใครที่สะดวกที่จะ เอ่อ เมสเสจหาหม่ามีในเพจนะคะ ทาง Queen Tube เพจนะคะ ก็ได้นะคะ เหมือนที่น้องๆหลายคนทักทายหม่ามีกันเข้ามานะคะ ยินดีมากเลยค่ะ หม่ามีจะรอนะคะ ห้าคนนะคะ สำหรับมาม่า ห้ารางวัล โอเค ไปที่รางวัลอื่นกันต่อ รางวัลไหนดีอ่ะ อันนี้นะคะ จะเป็นรางวัลที่ สาม ใช่ไหมคะ ผ่านไปแล้ว แปดถึงสี่
สาม
แปดถึงสี่ อันนี้จะเป็นรางวัลที่สาม Harry Potter Bertie Bott Jelly Bean โอเค อันนี้จะเป็นรางวัลของใคร เดี๋ยวน้องควีนจะเป็นคนมอบโชคให้ค่ะ เดี๋ยวนับหนึ่ง สอง สาม พร้อมกันนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม ใครนะ ชื่อ สุรศักดิ์ศรีปลื้มนะคะ สุรศักดิ์ศรีปลื้มนะคะ อันนี้ น่าจะเป็นผู้ปกครองหรือเปล่าชื่อสุรศักดิ์ได้ค่ะ น้องบอกว่า กดแล้วครับ มีสองคอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ น้องควีนแสดงความยินดีกับพี่เขาด้วยค่ะ เย้ น้องจะได้รับ
เย้
Harry Potter Jelly Bean นะคะ ยี่ขอให้เอาไปกินอย่างอร่อยนะคะ <laughs> ใช่ไหมน้องควีน อย่าลืมนะคะ ถ้าดูวิดีโอนี้อยู่นะคะ กด คอมเมนต์มาให้บอกให้หม่ามี้ด้วยรู้ด้วยนะคะ ว่าน้องเป็นคนที่ได้รับรางวัลนี้ ได้ทั้งสองช่องทางเลยทาง Facebook หรือไม่ก็ทาง YouTube นะคะ ด้านใต้วิดีโอนี้เลย โอเค ไปรางวัลที่สองต่อเป็นรางวัลนี้นะคะ น้องควีน งงแงอยากได้มาก แต่มามีบอกว่ายังไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นของที่จะเอามาแจกนะคะ เดี๋ยวมามีขอแกะหน่อยได้ไหมคะ เพื่อ จะให้ดูความเรียบร้อยนะคะ ว่ามันยังอยู่ในสภาพดีอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นพีช แต่มามีไม่กล้าบีบของน้องนะ <laughs> อุ้ยน้องควีนเนี่ยบีบไปทำไม นี่นะคะ น่ารักมากเลย แล้วมันนุ่มมากเลย มามีบีบไปแล้ว แต่ว่า เหมือนก้นเด็กเลย <laughs> หนึ่ง สอง สาม น้องปิยธิดาไม้แหลมนะคะ เป็นเด็กผู้หญิงด้วย แล้วก็ได้รับรางวัลอันนี้ด้วย เย้ ดีใจจังเลย ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ น้องปิยธิดาไม้แหลมนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นผู้ที่ได้ พีช
สกุชี่พีช
กุชชี่พีชของจากน้องควีนไปนะคะ เย้ อย่าลืมติดต่อกลับมานะคะ เพื่อหม่ามีจะได้
คน
ขอที่อยู่เพื่อจะส่ง พีชให้นะคะ
คนสุดท้ายก็คือ Pie Face ค่ะ
ใช่ Pie Face นะคะ ยังมีน้องๆหลายคนที่ยังไม่เคยเล่นแล้วก็อยากจะลองเล่นดูนะคะหม่ามีก็เลย เอามาเป็นหนึ่งในรางวัลที่จะแจกให้น้องๆ
ลองแกะดู
อันนี้จะเป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะ รางวัลสุดท้ายสำหรับกิจกรรม ห้าหมื่น Subscribe ในครั้งนี้ของพวกเรานะคะ
หนึ่ง
เดี๋ยว
สอง
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะได้
หนึ่ง
หนึ
หนึ่งสองสาม
่ง สองสาม ใคร ใคร ชื่ออะไรอ่ะ น้องอุ่นเหรอคะ น้องอั้น น้องอั๋น ถ้าแบบไม่ออกเสียงไง น้องอั๋นหรือเปล่า หรือว่าน้องอุ่น โอเค น้อง น้องอุ่น Happy Toys นะคะ น้องคอมเมนต์มาตั้งห้าคอมเมนต์เลย น้องบอกทำครบแล้ว
ค่ะ
แท็กชื่อเพื่อนหนึ่งคนยังไง โอเค ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ ของหมามี flexible นะคะ ก็คือขอแค่ให้น้องๆทุกคนมาร่วมกิจกรรมนะคะ แค่นี้หมามีก็ดีใจมากแล้ว แล้วก็ น้ องอุ่น Happy Toys นะคะ ถ้าดูวิดีโอตอนนี้อยู่นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์แสดงตัวมาด้วยนะคะ หรือไม่ทักแชทมามีใน Facebook นะคะ เพื่อที่จะขอที่อยู่กัน แล้วก็เดี๋ยวมามีจะจัดส่ง Pie Face ไว้ให้ถึงบ้านเลย เย
โอ้
้
ยเจ็บเจ็บ
ก็ยินดีกับน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะ สำหรับ แปด คนที่ได้รับรางวัล อ่า พวกนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ก็ไม่ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมามีกับน้องควีนนะคะ
ก็ยังแจกต่อไปอยู่ค่ะ
ก็ยังแจกต่อไปอยู่ค่ะ ก็จะมีกิจกรรมแบบนี้มาให้ได้เล่นสนุกกันเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะแจกครั้งใหญ่อีกทีหนึ่งตอนที่เราครบ สองแสน Subscribe นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หม่ามีแล้วก็น้องควีนนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วก็กดติดตามพวกเราเข้ามาดูวิดีโอของพวกเรา leave comment ให้ต่างๆมากมาย แล้วก็ชอบน้องควีน เอ็นดูน้องควีนจนมาถึงทุกวันนี้นะคะ แบบมามีดีใจมาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับกิจกรรมแจกรางวัลครั้งหน้านะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะคุณต้องขอลาไปก่อนเหมือนกันนะคะ บ๊ายบาย Stay cool and be a queen. บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย